ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง The Game Pan Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แพนจะมาสอนเปลี่ยนธีมของรุ่น OPPO นะคะ รุ่นที่แพนใช้อยู่จะเป็น OPPO A5 2020 นะคะ ทุกคนให้เราปัดนะคะ แล้วก็หาที่คำว่าธีม หรือตรงที่เราเข้าไปดาวน์โหลดธีมมานะคะ กดเข้าไปเลย โอเค กดข้ามนะคะ แล้วก็ให้เลือกที่คำว่าชั้นนะคะ ก็คือมุมขวาล่างนะคะ แล้วก็เลือกที่แหล่งข้อมูลของฉันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ธีมเริ่มต้นจะอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เรากดที่คำว่าใช้ได้เลยนะคะ แต่ของแพนแพนจะไม่เปลี่ยนนะคะ ทุกคน ก็ถ้าเรากดใช้เสร็จมันก็จะเปลี่ยนให้เราเลยนะคะ กลับมาเป็นค่าเริ่มต้นเลยนะคะ ทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ แต่ได้ใจความนะคะ ทุกคน ก็อย่าลืมกด like กด share และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย